ประเทศอังกฤษนะคะ ถือว่าเป็นประเทศที่มีหลักสูตรการศึกษาที่มีคุณภาพมาตรฐานและมีมาอย่างยาวนานนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณพ่อคุณแม่เลือกโรงเรียนนานาชาติหลักสูตรอังกฤษให้กับลูกนะคะ ก็สามารถมั่นใจในคุณภาพและมาตรฐานการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดีค่ะ มีการเน้นเรื่องของการสอนทักษะแห่งอนาคตด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะแห่งการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การทำงานเป็นทีม และความคิดสร้างสรรค์นะคะ สามารถเตรียมพร้อมให้กับเด็กไปสู่อนาคตได้อย่างมั่นใจค่ะ มีการเปิดโอกาสทางด้านนานาชาติให้กับน้องๆค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ โรงเรียนนะคะ มีความร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนนานาชาติในประเทศไทยนะคะ แล้วก็โรงเรียนนานาชาติในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษหรือประเทศอื่น ๆ นะคะ ซึ่งจะช่วยเปิดโลกการเรียนรู้ให้กับน้องๆ ในระดับนานาชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเรียนต่อในต่างประเทศด้วยค่ะ โรงเรียนนานาชาติหลักสูตรอังกฤษที่ได้รับการรับรองนะคะ ส่วนมากจะมีการกำหนดเรื่องของมาตรฐานห้องเรียน มาตรฐานห้องแลบต่างๆ เอาไว้นะคะทำให้เวลาลูกเราเรียนนะคะ เราก็สามารถมั่นใจได้ค่ะว่าได้มาตรฐานระดับนานาชาตินะคะ